สำนักงานธกส.ฝ่ายกิจกรรมสาขาภาคเหนือตอนล่าง พร้อมด้วยผู้บริหารธกส. 9 จังหวัดเหนือตอนล่าง นำคณะสื่อมวลชนเยี่ยมชมสวนพงคุ้มภัย วิสาหกิจชุมชนผสมผสาน บ้านเสรีราช อำเภอพบพระจังหวัดตาก โดยนายภูมิเกลียวสิริกุล ผู้อำนวยการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนล่าง ได้กล่าวต้อนรับสื่อมวลชน และผู้เข้าร่วมงานเปิดตัวแพลตฟอร์มตลาดออนไลน์ ฟาร์มีมาร์เก็ตของธกส.พร้อมกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ ว่าธกส.ได้ให้สินเชื่อลูกค้าเพื่อการพัฒนาอาชีพ ซึ่งธกส.ได้ทำการตลาดออฟไลน์ หรือการจ่ายสินค้าโดยตรง และขณะนี้ได้พัฒนาการตลาดออนไลน์ขึ้นมาอีกช่องทางหนึ่ง เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับลูกค้า ซึ่งได้พาคณะสื่อมวลชนไปเยี่ยมชมกลุ่มผู้ผลิตแมคคาเดเมีย โดยมีนางสาวธัญรัตน์เมี่ยงครองคลานประธานกลุ่ม ได้พาชมการแปรรูปการผลิตแมคคาเดเมีย ซึ่งมีขั้นตอนการผลิตหลายขั้นตอน ส่วนพื้นที่ในการปลูกแมคคาเดเมียมีประมาณ 500 ไร่ สำหรับถั่วแมคคาเดเมียที่ขึ้นชื่อว่าเป็นราชาแห่งถั่ว เนื่องจากเป็นถั่วที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน แร่ธาตุ และโดยเฉพาะไขมันดี คอเลสเตอรอลต่ำ กระตุ้นการเผาผลาญไขมันในร่างกาย และช่วยลดการสะสมของไขมัน ลดอาการท้องผูก นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันโรคต่างๆ อาทิ โรคเบาหวานและโรคหัวใจ แล้วยังช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ โรคผนังถุงลำไส้ใหญ่อักเสบ นิ่วในไต และนิ่วในถุงน้ำดี และแมคคาเดเมียยังมีกรดพามิโทเรอิก ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอีกชนิดหนึ่ง ช่วยป้องกันไม่ให้เกิดริ้วรอย ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น และอ่อนเยาว์ขึ้น
ดูทีวีช่อง 13 สยามไทยทางมือถือ ชัดแจ๋วเลยครับ ชัดแจ๋วเลยกด 13 live tv com อ้าวอีกทีนะครับ 13 live tv com ดูมือถือได้เลย ชัดแจ๋วเลยอยู่ตรงไหนดูได้หมดเลย ไม่ใช่จะอยู่เฉพาะเมืองไทยนะครับ ไปเที่ยวต่างประเทศดูได้หมดเลยฮ่องกงญี่ปุ่นอเมริกาดูได้หมด ที่ไหนมีเน็ตดูได้เลย อย่าลืมนะครับ ดูบนมือถือชัดแจ๋วครับ